สบายดีซุผู้ซุคน มื้อนี้สิพาทุกคนไปซื้อเค้กให้แม่ย่าเนาะ เลาก็คือสิบ่ค่อยมักของหวานปานใดเนาะ ตอนแรกเราก็ว่าสิเฮ็ดเค้กเองนั่นแหละ เป็นเค้กพวกผัดกะเพรา พวกข้าวอิหยังประมาณเนี้ย แต่ติดอยู่ประเด็นหนึ่ง เลาบ่กินข้าวเช้าเนาะ ก็พากันนั่งคิดตั้งโดนเนาะว่าสิซื้ออิหยังไป แต่ก็เลื่อนไปเห็นใน Facebook มันมีเค้กกล้วยหอม ก็เลยว่าสิเอาเค้กกล้วยหอมนี่แหละไปให้เพิ่น เพื่อเอาไว้ให้เลากินคู่กับกาแฟเนาะ ระหว่างทางมาออเกสก็หลับแล้วเนาะ ตื่นตั้งแต่ห้าหกโมง ตอนนี้มันเก้าโมงสิบโมงแล้ว หากะได้นอน ขึ้นแมงกะไซมาก็คือหลับเลย พอมาถึงร้านก็มีเค้กตั้งหลายหน้า เราก็บ่รู้ว่าสิเอาเค้กอันใดแล้วบัดนี้ ตอนแรกว่าสิเอาเค้กกล้วยหอม เอาไปเอามาได้เค้กส้มแทน ว่าสิซื้อเทียนไปปักให้อยู่ แต่ก็บ่รู้อายุเลาส่ำใด อยากซื้อเทียนเป็นตัวเลขหั้นนะ เราบ่แน่ใจหั้นนะก็เลยบ่ซื้อดีกว่า ซื้อไปแต่เค้กแล้วก็ยื่นให้เลาเลยหั้นนะ ตอนนี้เราก็ได้เค้กมาแล้วเนาะ ก็กำลังสิไปบ้านแม่ย่าแล้วแหละ มื้อนี้ก็ว่าสิพาออเกสไปเที่ยวนำ ว่าสิพาไปหานั่งรถไฟหลิ้น ตอนแรกก็ว่าสิไปเอารถนำแม่ย่าแหละ ไปหายืมรถเลา สิพาออเกสไปวัด เมื่อคืนนี้ก็คือฝนตกหนักเลย แถวทางบ้านเราก็คือน้ำท่วมอยู่เนาะ แต่ว่ามันบ่ได้ขึ้นทางแบบซี้ น้ำมันก็สิอยู่ข้างทางนั่นแหละ เพราะว่าทางมันบ่ส่ำกัน แต่ว่าทางเมื่อกี้เป็นทางปากซอยของบ้านแม่ย่าเนาะ ตอนนี้เราก็มาฮอดบ้านเลาแล้วเนาะ ก็สิให้ลูกเลาหั้นแหละเอาไปให้ เอาไปให้ก็บ่ได้มีพิธีอิหยังมากมายเนาะ ยื่นให้แล้วก็บอก Happy Birthday เท่านั้นแหละ ตอนมาฮอดเลาก็นั่งเฮ็ดงานให้ลูกค้าอยู่เนาะ ในกล่องอันนี้ก็สิเป็นพวกงานของเลานั่นแหละ เลาเฮ็ดเกี่ยวกับแบบพวกขายสร้อยแนวนี้หั้นนะ เฮ็ดสร้อยไปขายแนวนี้ ตอนมาฮอดก็นั่งไปแป๊บหนึ่งเนาะ แล้วพ่อออเกสก็เว้าเรื่องรถ ตอนนี้รถก็เข้าศูนย์อยู่เนาะ เพราะว่ารถขยะมาชนตูดหั้นนะ มาชนท้ายรถนั่นแหละ รถก็เข้าอู่น่าสิเป็นอาทิตย์แล้วมั้ง เราก็บ่รู้คือกัน พ่อปู่บอกว่าแล้วแล้วเหลือแค่เปลี่ยนไฟหั้นนะ แต่ว่าไฟอันเก่าก็น่าสิใช้ได้มั้ง เราก็จำบ่ได้แหละ จักเลาเว้าอิหยังแหน่ เขาก็เลยให้เอารถมาใช้ก่อน เพราะว่ามันบ่มีที่จอดรถ มันก็ได้จังหวะที่เราสิพาออเกสไปเที่ยวหั้นนะ ตอนแรกคำว่ารถยังบ่ได้เราก็สิพาออเกสไปนั่งรถไฟหลิ้น ที่เราซื้อเค้กมาให้แม่ย่าก็คือว่าวันเกิดเลามื้อนี้ แต่เอาไปเอามาก็บ่รู้วันเกิดเลามื้อใด บ่รู้ว่าวันที่ยี่สิบหรือยี่สิบเอ็ด พ่อออเกสบอกว่าวันที่ยี่สิบ เราก็บ่รู้แหล้วเนาะ แต่เลาบอกวันที่ยี่สิบเอ็ด แต่ก็สิประมาณนั้นแหละ ล่วงหน้าก็ได้นะบ่เป็นหยัง มื้อใดก็เป็นวันแม่ได้เบิดนั่นแหละ ตั้งแต่เรามาเราก็คือบ่ได้อุ้มออเกสเลยหั้นนะ ถึงเลาสิมีงานหลายปานใดเลาก็อุ้มหลานได้คือเก่า ตอนนี้แฟนก็กำลังไปเอารถอยู่อู่อยู่ ก็ท่าแฟนเอารถมาเราก็สิไปเที่ยวแล้ว ปกติพ่อปู่กับแม่ย่าก็คือบ่ค่อยได้ใช้รถใหญ่อยู่แล้ว เลาเฮ็ดงานใกล้บ้านเนาะ เลาก็เลยสิขับแมงกะไซไปนั่นแหละ ตอนนี้เลาก็จกเงินแล้วเนาะ สิเอาเงินให้ ให้เอาไปเที่ยวหั้นนะ แต่เก่าเราก็บ่ค่อยได้ไปไสดอกเนาะ ก็อยู่แต่ห้างแล้วก็สิไปตลาดปัดเท่านั้นแหละ ตลาดที่แม่ย่าเฮ็ดงานหั้นนะ ก็โดนโดนเทื่อเนาะสิได้ออกไปไกลแบบนี้ เพราะว่าแฟนเราก็ต้องเฮ็ดงานเนาะ มีแต่เรานี่แหละอยู่ห้องเลี้ยงลูก มันก็อาจสิมีเบื่อห้องแหน่บางเทื่อกะ ก็ออกไปเปิดหูเปิดตาบ่อนใหม่เนาะ มาหาแม่ย่าเทื่อใดก็มีของกลับคุเทื่อ มาเทื่อนี้ก็คือได้เกิบออเกสกลับไปนำ ชุดเอี่ยมที่ออเกสใส่อันนี้ก็คือแม่ย่าแหละเอาให้ ส่วนหลายเสื้อผ้าหรือว่าของหลิ้นก็มีแต่ว่าแม่ย่ากับป้าของออเกสนั่นแหละเอาให้